ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับมิสวชิราอีกครั้งนะคะ วันนี้มิสวชิราจะ มานำเสนอวิธีการวาดภาพครอบครัวค่ะ สำหรับเด็กชั้นป.2 นะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังให้เด็กๆออกแบบวาดภาพครอบครัวนะคะ ครอบครัวเราสามารถวาดเป็นภาพครอบครัวของคน หรือครอบครัวของสัตว์ก็ได้นะคะ ทีนี้มิจะนำเสนอวิธีการวาดภาพครอบครัวคนก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ครอบครัวที่เป็นคนนะคะ เราก็จะมี รูปนี้รูปแรกเลยนะคะ มิก็จะวาดอย่างนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าเด็กผู้หญิงนะ นี่มิขอร่างเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ รวดเร็วในการวาดนะคะ วาดอย่างนี้นะคะ เมจิกเพราะว่าจะได้ให้เด็กๆเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เด็กๆก็วาดอย่างนี้ เวลาวาดคนเนี่ยเราจะวาดส่วนหัวมาก่อนนะคะ แต่อันนี้ลักษณะของคนเป็นการ์ตูนนะคะ การ์ตูนคน นี่นะ ทันไหมคะ วาดคอเสื้อ วาดผม อันนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กๆจะวาดลักษณะใดก็ได้นะคะ อันนี้มีเพียงวาดให้เป็นตัวอย่าง ใครจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะ เวลาวาดภาพครอบครัวเนี่ย เนื่องจากเราต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ ดังนั้นเราก็จะ ใช้สมุดวาดเขียนแนวนอนนะคะ อันนี้มิจะวาดหน้าเด็กผู้ชายแล้วค่ะ เวลาวาดนะคะ เด็กๆก็ กะ ให้เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนี่ย มีขนาดเท่าๆกันนะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ จะเท่ากันหรือจะใกล้เคียงกันก็ได้ อันนี้เป็นการวาดภาพครึ่งตัวนะคะ ขนาดก็จะสูงประมาณนี้ค่ะ ถ้าเอาดินสอวัดนะคะ ถ้าเอามือวัดก็ประมาณ สูงประมาณนิ้วชี้นะ หน้าใหญ่ประมาณ2นิ้ว 2 นิ้ววางเห็นไหม ลำตัวอ้วนประมาณ3นิ้ววางเห็นไหมคะ เนี่ยหน้าใหญ่ประมาณ2นิ้วมือ ลำตัวใหญ่ประมาณ3นิ้วมือวางนะคะ ก็จะทำให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ นี่ถ้าวาดภาพต่อไปก็คือคุณพ่ออันนี้เขาจะยิ้ม ครอบครัวยิ้ม มีความสุข ใส่หู ใส่ผม คุณพ่อผมค่อนข้างหยักหยักโศกนิดๆ เนี่ยวาดเสื้อ คุณพ่อก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปวาดคุณแม่ค่ะวาดคอมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปวาดบ่าไหล่ แล้วก็วาดคอเสื้อ แขนเสื้อ อันนี้แขนคุณแม่ก็ไปโอบเด็กผู้ชายนิดนึง ผมด้านบน คุณแม่ก็จะผมยาว เสร็จแล้วค่ะ สำหรับภาพครอบครัวนะคะ ที่เป็นมนุษย์เป็นคนค่ะ ภาพครอบครัวที่เป็นคนนะคะคราวนี้เราก็มาเติมแต่ง อันนี้เราไม่ต้องไปใส่รายละเอียดเยอะนะคะ พื้นหลังเดี๋ยวมิกะจะระบายเรียบๆนะคะ ส่วนด้านหน้ามิจะวาดเป็นดอกไม้วาดดอกไม้เพื่อบดบังส่วนล่างนี้นะคะ เด็กๆจะวาดเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าคิดไม่ออกก็วาดแบบมิดได้เลย อันนี้เราวาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะระบายสี โดยใช้สีออยล์พาสเทลนะคะ เพราะว่าระดับชั้นป.2 เราเรียนการใช้สีออยล์พาสเทลมานะคะ ดังนั้น เมื่อเราวาดรูปครอบครัวเสร็จ เราจะระบายสีด้วยเทคนิคระบายสีออยล์พาสเทลค่ะ นี่นะวาดดอกไม้ เป็นส่วนประกอบภาพค่ะ เวลาเด็กๆวาดเด็กๆใช้ดินสอวาดนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องมีการลบแก้ไข แล้วตอนวาดก็อย่าไปกดดินสอหนักนะคะ วาดเบาๆมือ เพราะว่าเราอาจจะมีการลบ นะคะ ลบแก้เพื่อที่จะให้ได้ ภาพที่เราต้องการมากที่สุด สวยงามที่สุดนะคะ ดอกไม้แบบนี้เราไม่ต้องวาด ดอกไม้ที่มันยุ่งยากนะคะ วาดง่ายๆ เป็นดอกไม้ง่ายๆ แต่มีการจัดองค์ประกอบที่เหมาะสม นะ เราจะไม่ใส่อะไรเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องระบายสี เราจะไม่วาดเล็กๆอะค่ะ ถ้าวาดรูปเล็กๆ เดี๋ยวตอนระบายสีออยล์พาสเทลจะยาก นะคะ วาดใหญ่ๆไว้ เวลาระบายสีออยล์พาสเทลมันจะ สามารถทำได้ง่าย เพราะว่าสีออยล์พาสเทล มีขนาดใหญ่ นะคะ ถ้าเรา วาดรูปเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเวลาระบายสีจะมีปัญหา เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการวาดภาพครอบครัว ของมนุษย์หรือคนนะคะ วันนี้ก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปมิจะมานำเสนอวิธีการ ระบายสีนะคะ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ